สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวิชาภาษาไทยนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับมารยาทการเขียนค่ะ มารยาทการเขียนนั้นควรปฏิบัติอย่างไรนักเรียนมาดูนะคะ 1. เขียนด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบวางพยัญชนะสระวรรณยุกต์ได้ถูกที่นะคะ 2. เขียนรักษาความสะอาด หากเขียนผิดก็ต้องลบให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีการขีดฆ่าข้อความ 3. คำวลีประโยคและข้อความรวมทั้งอักษรย่อเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆ ให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของทางภาษาค่ะ การเขียนด้วยลายมือบรรจงนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยจะทำให้น่าอ่านนะคะ ผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วสบายตาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตามตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูนะคะ 2. การรักษาความสะอาดนะคะ ถ้านักเรียนไม่รักษาความสะอาดมีการขีดฆ่า หรือใช้ลิควิดใช้ยางลบลบไม่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ตามแผ่นกระดาษที่ครูได้นำตัวอย่างมาให้ดู ขีดฆ่า ลบไม่เรียบร้อยนะคะทำให้ชิ้นงานเนี่ยสกปรกไม่น่าอ่าน การเขียนคำหรือวลีและข้อความรวมทั้งอักษรย่อเนี่ยก็ต้องมีการเว้นวรรคตามหลักเกณฑ์ทางภาษาให้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้เครื่องหมายต่างๆ เครื่องหมายในคำพูดนะคะ เครื่องหมายจุด หรือเครื่องหมายใดๆก็แล้วแต่ควรให้ถูกที่ถูกตำแหน่ง จะมีความสละสลวยแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ 4. เลือกใช้ถ้อยคำถูกต้องตามความหมายและภาษาที่ใช้ก็สุภาพไม่ใช่ภาษาพูด 5. รับผิดชอบในสิ่งที่เขียนนะคะ เขียนในสิ่งที่เป็นความจริงเท่านั้น โดยที่ไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะว่าอาจจะเกิดคดีความเกิดขึ้น และยิ่งในช่วงยุคสมัยนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้สื่อโซเชียลซะเป็นส่วนใหญ่ในการที่เราพิมพ์อะไรก็แล้วแต่จะมีผลกับเราตอบกลับมาในทางเสียหายนักเรียนก็พยายามที่อยากจะไปพิมพ์ให้เกิดความเสียหายต่อผู้ถูกกระทำนะคะ ผู้เห็นภาพใดๆก็แล้วแต่ถ้าเราไม่แน่ใจจริงๆ เราอย่าไปคอมเมนต์หรือว่าอย่าไปแชร์นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายนะคะ ทางสื่อคอมพิวเตอร์ที่ไม่สามารถที่จะไปล่วงละเมิดบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จัก หรือว่าเราคิดว่าแชร์ต่อๆกันมาแล้วมันเป็นการสนุกคะนองนะคะ นักเรียนคำนึงถึงตรงนี้ด้วย 6. อ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลที่นำมาใช้ในการเขียนทุกครั้งเพื่อให้เกียรติเจ้าของผลงานนะคะ ข้อความบทความใดๆก็แล้วแต่ที่เรานำมาเราต้องอ้างอิงชื่อผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ชื่อเรื่องครั้งที่พิมพ์สถานที่พิมพ์และสำนักพิมพ์ เพื่อให้เกียรติท่านนั้นๆด้วย สรุปนะคะมารยาทการเขียนเราควรเขียนให้สั้นกระชับสุภาพสะอาดอ่านง่ายเขียนถูกสถานที่ไม่พาดพิงใครให้เสียหาย ภาษาพูดของเราก็ไม่ควรนำไปใช้หรือภาษาที่เป็นศัพท์แสลงวัยรุ่นทั้งหลายนะคะ เราก็ไม่ควรใช้ และที่สำคัญนะคะ ภาษาไทยเขียนให้ถูกต้องนะคะ ถ้านักเรียนใช้ไม่ถูกต้องเขียนไม่ถูกต้อง อันนั้นก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ในลำดับต่อๆไปนักเรียนโตไปแล้วไปใช้ในที่ทำงานหรือว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ย มันจะทำให้นักเรียนเกิดความเคยชินแล้วใช้ไปในทางที่ผิดค่ะ ค่ะ คลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ